วายนบขึ้นวางเทิงกลางเก้ากระหม่อม สูงขาคอมใส่จอมปฐมบรมศรีถากน้องทีเจติ
และอัญเชิญพระแก้วแดงประดิษฐานอยู่กลางแจ้ง เนื่องด้วยวันนี้มีพิธีบวงสรวงหลวงปู่ทวดและหลวงปู่ดู่ และในขณะนั้น จะมีการหล่อพระใหญ่ซึ่งเป็นพระจักรพรรดิ จำนวน3องค์ด้วย พี่น้อยทำลงและพี่ไพศาล ได้รับคำสั่งจากหลวงตาม้าให้ไปนิมนต์ Meache Pic ซึ่งใช้ระยะเวลามากกว่า3ปีในการเร่งบำเพ็ญเพียรทางจิต เพื่อจะได้เข้าร่วมพิธีในเช้าวันนี้
คัจฉามิ สัมมา สัมพุทธัสสะ ข้าบูชา ทรงผนวดออกมหาวิเวกสกม องค์อินพรหมสมพรบวรไทยโปรดเวไนยสัตว์บวรบาทขจรไกลข้าบูชายอมาลายสถิตไว้ในโลกาพายากรบวรพระศรีอาริยเมตไตร เสวยใด พระโพธิสัตว์16อสงไขยแสนกับบารมี เป็นวิริยาพุทธองค์อายุดำรง80,000 พรรษา บำเพ็ญทุกกิริยาประชาชนไทยได้7 ราตรี พุทธารังสีสารานไปไกล ประมาณกำหนดมีได้นา มีพระทรงประจำองค์ทรงเครื่องบรมมหาจักรพรรดิ ศักดิราชนำพระแก้วแดงแห่งบารมีอาริยเมต
พระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้าหลังจากที่ได้รับพุทธยากรเป็นครั้งแรก
10 องค์นะฮะ
ครับ
ที่เต็มแล้วนะฮะ
ครับ
พุทธเจ้า
ครับ
<laughs> ไม่ใช่ธรรมดานะฮะ
ครับ
อย่างเราท่านเนี่ย มันมองไม่เห็นนะ ถ้าจะไปดูก็จะไปโดย จิต ไปดูความเป็นทิพย์ ลักษณะนั้น
ทั้ง10 องค์นี่ก็ยังก็อยู่ในบาดาล
อยู่ในโลกเนี่ยนะ
ที่เดียวกันหมดเลย
อยู่ ไม่ใช่
ครับ
ให้จิตอยู่กับพระเพราะว่าข้อมูลของพระเนี่ย มันมีทุกอย่างนะ
ครับ
ยิ่งภาพของโพธิสัตว์ที่ท่านสร้างเนี่ย มันมีในสองอย่างมีโลกธรรมด้วย ไม่ใช่ธรรมะอย่างเดียวมีโลกด้วย เพราะเรายังไม่ได้ เรา
สี เป็นฤดูแก้มกาย เมธง่ายกายแก้มลาสี มือนี่เป็นวันดีวันประเสริฐฝูงหมู่ข้าทั้งหลายพำพอ วันดีวันประเสริฐฝูงหมู่ข้าทั้งหลายพำพร้อม
ท่านสังเกตรังสีที่พุ่งลงมา หลังจากนี้พระแก้วแดงจะถูกอาราธนาเข้าประดิษฐานที่วิหาร
พุทธา พยากรบวรพระศรีอาริยเมตไตร เสวยใด พระโพธิสัตว์16อสงไขยแสนกับบารมี เป็นวิ ริยาพุทธองค์อายุดำรง80,000 พรรษา บำเพ็ญทุกกิริยาประชาชนไทยได้7 ราตรี พุทธารังสีสารานไปไกลประมาณกำหนดมีได้นา มีพระ ทรงประจำองค์ทรงเครื่องบรมมหาจักรพรรดิ ศักดิราชนพระแก้วแดงแห่งบารมีอาริยเมต